สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะถึงเป้าหมายของการพักตัวของเราแล้วแหละนะครับ ก็คือ เราคุยกันไปตอนนี้มันทดสอบเส้น 200 นะครับ ว่ามันก็ไม่น่าจะผ่านหรอก เพราะตอนนั้นเบรกมันก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยคาดหวังการย่อตัว ตอนนี้มันก็ย่อมาเนี่ยแท่งแดงเนี่ยก็ประมาณ 4 วันติดละนะครับ แต่โซนแนวรับที่เราประเมินไว้ให้เนี่ยก็คือเส้น SMA 20 จะเห็นว่าก็ ถึงแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยแตะ SMA 20 ละ แต่มันมีอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของแกลบประมาณ 1232 นะครับ ซึ่งไหนๆลงมาแล้วนะครับ ผมว่าก็อยากให้ลงมาปิดๆไปทีเดียวมันได้เสร็จๆนะครับ ก็คือ 1232 เนี่ยก็จะมาเป็นตัวของแนวรับนะครับ ดังนั้นก็เลยมองว่าการลงวันนี้นะครับ อาจจะมีเริ่มมีดาวไซด์ที่มันเริ่มจำกัดมากขึ้นละนะครับ จากช่วงที่ผ่านมาตลาดมันดูแบบอาจจะเล่นยากหน่อย หาหุ้นเข้าไปเก็งกำไรยากหน่อย เพราะหลายๆตัวมันลอย ตอนนี้ผมว่ามันก็เริ่มหุ้นที่มันลอยเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาสู่ในระดับราคาที่มันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ก็คือลงมาเริ่มมาแถวเส้นค่าเฉลี่ยละนะครับ ก็อาจจะเริ่มเป็นจังหวะในการ เข้าไปสะสมมากขึ้นสำหรับตัวหุ้นรายตัวนะครับ ไปดูเรื่องของเบรดกันนิดนึงนะครับ คือในภาพรวมเนี่ยที่ผมยังคิดว่ามันเป็นการย่อเนี่ยแล้วสุดท้ายน่าจะเป็นการย่อเพื่อจะกลับขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า หุ้นที่ทำนิวโลเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับ ก็จะเห็นว่าคือถ้าเกิดลงอย่างเงี้ยแล้วผมเห็นหุ้นที่ทำนิวโลเนี่ยพุ่งไป 40-50% อย่างเงี้ยผมก็คงไม่ยังไม่กล้าบูเท่าไหร่นะครับ คือแบบยังไม่กล้าเรียกซื้อเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดโอเคมันลงแต่ว่าหุ้นที่ทำนิวโลเนี่ยมันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นมากเนี่ยมันก็อย่างน้อยก็ต้องเริ่มเป็นจังหวะในการสะสมแล้วล่ะนะครับแต่ก็นิดนึงนะครับคืออย่าไปหวังว่ามันจะขึ้นแรงขึ้นเร็วนะครับ คือเราอาจจะชินกับช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาว่าโอเคย่อแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวทำ new high ละย่อแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ทำ new high ละนะครับมันอาจจะเป็น ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่ดีเกินไปนะครับเพราะว่า new high มันเยอะแต่ตอนนี้โอเค new low มันเริ่มลดมันไม่ได้พุ่งแต่ว่า new high มันก็ยังไม่ได้พุ่งกลับนะครับดังนั้นเวลาซื้อในช่วงนี้นะครับก็คือเราคิดว่ามันก็มีโอกาสจะขึ้นแหละแต่อย่าไปคาดหวังว่ามันจะขึ้นแบบวัน2วันอะไรดีดเร็วดีดแรงอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะไม่ได้เห็น ภาพแบบนั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะการดีดสลับเพื่อจะทำฐานอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับนี่ก็เป็นภาพที่อยากให้เห็นนะครับว่าในภาพรวมก็คือเริ่มเป็นจุดในการกลับมาเล่นฝั่งขึ้นแล้วแหละแต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปหวังว่ามันจะขึ้นอะไรเร็วนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวของภาพราย30นาทีกันนิดหน่อยนะครับสำหรับกราฟราย30นาทีเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นเพิ่มอีกไหมนะครับจริงมันมีนะครับกราฟราย30นาทีเนี่ยเราจะเห็นภาพมันเป็นลักษณะของ sideway down ลงมานะครับตอนหลุด SMA 200 ภาพก็เป็นเชิงลบนะครับเมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าอาจจะมี rebound สลับไปบ้างก็ rebound ไปชน SMA 200เนี่ยแล้วมาเกิด dead cross ระหว่างเส้น20เส้น200ก็ตัดลงมาก็เลยทำให้ rebound ช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็โดนขายลงมานะครับที่ผมตีไว้เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยคือ gap นะประมาณ 1232 นะครับคือถ้าเกิดลงมาปิด gap ที่ 1232เนี่ยผมว่ามีอีกอย่างหนึ่งให้ลุ้นนะครับก็คือเรื่องของ bullish divergence นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดลงมาแล้วเกิด bullish divergence เนี่ยเราก็อาจจะเห็นการ rebound กลับไปแถวประมาณ 1250 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมุมมองจากภาพราย 30 นาทีนะครับ ไปที่ตัวของ future นะครับสำหรับ future ก็เราก็ปิด short ไปแล้วนะครับก็อาจจะกำไรไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะเราปิดไปแถวประมาณ 805 นะครับ ก็ยังลงมาต่อนะครับแต่ตอนนี้ถามว่าเป็นจังหวะในการเปิด long หรือยังผมอาจจะรอดูในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับเพราะว่า ลงมาตรงเนี้ยนะครับ มันก็ลุ้น divergence แล้วล่ะนะครับมันก็ลุ้น divergence แล้วล่ะแต่ประเด็นคืออะไรนะครับนี่ก็สิ่งที่เราพยายามเน้นย้ำเสมอว่า เวลาเห็นพวกแบบราคาลง indicator ไม่ลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นว่าอุ้ย divergence ละซื้อเลยนะครับเราคุยเรื่อง divergence กันบ่อยละก็คือว่า ความผิดพลาดที่ผมเห็นบ่อยสุดในการใช้ divergence ก็คือว่า เรารีบอ่านเร็วเกินไปนะครับเราก็อยากเห็นอะไรที่มันเป็นสัญญาณการกลับตัวที่มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับคือมันเพิ่งหลุดมาเนี่ยแล้วก็เป็นแท่งแดงอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดมันยังลงไปต่อเนื่องเนี่ยไอตัว RSI จะลงต่ำกว่าเดิมก็ได้อาจจะไม่เกิด divergence ก็ได้ดังนั้นตัว divergence เนี่ยมันต้องรอการ confirm ของ candlestick ด้วยซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับก็เดี๋ยวรอดูช่วงเช้าก่อนแล้วกันว่า ถ้าช่วงเช้ามันลงมาสักนิดนึงเนี่ยนะครับแล้วเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็น divergence อย่างเงี้ยเราค่อยเริ่มมาเปลี่ยนเป็นการเปิด long สำหรับ Set 50 Future นะครับก็รอติดตามบทวิเคราะห์ในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับว่าเราจะให้กลับมา long เลยหรือเปล่านะครับ โอเคคุยภาพตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็สรุปโดยรวมก็คือภาพเนี่ยน่าจะรอจังหวะในการเข้าซื้อได้มากขึ้นแล้วล่ะนะครับเมื่อวานนี้นอกจากตลาดหุ้นสหรัฐที่จะปรับตัวลงแล้วเนี่ยนะครับตัวของราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาด้วยนะครับซึ่งทองคำเนี่ย เราคุยไปแล้วนะว่าภาพมันก็เป็นลักษณะของ sideway down มากกว่าเพราะว่ามันเป็นการกด high ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่เราต้องคุยกันเพิ่มเนี่ยคือตัวของ silver นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยนะครับในภาพรวมของโลหะเนี่ยมันต้องมองเป็น sideway เพราะว่าตัว silver มันคือ sideway up ส่วนทองคำเนี่ยเป็น sideway down แต่ตอนนี้ silver เนี่ยมันเสียภาพ sideway up ละเราจะเห็นว่ามันหลุดเส้น uptrend ละนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราคุยกันว่ามันยก low อย่างนี้อยู่เราก็ต้องมอง sideway up ไปก่อนนะครับแต่เวลามันหลุดเส้น uptrend อย่างเงี้ยนะครับแล้วหลุด low อย่างเงี้ยลงมาเนี่ยมันก็เกิด lower low ละเราก็ต้องเริ่มมองเป็น sideway down ละก็แปลว่าภาพของโลหะเนี่ยตอนนี้เหมือนว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็น sideway down ไปละนะครับเพราะว่าทองคำมันก็ sideway down อยู่แล้วแล้ว silver เปลี่ยนจาก sideway up มาเป็น sideway down ดังนั้นภาพโดยรวมของกลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้ก็คงเป็นฝั่ง short ที่จะได้เปรียบนะครับซึ่งฝั่ง short เนี่ยเราก็อยากเน้น short ตัวของทองคำ มากกว่าเพราะว่าภาพที่มันเป็น sideway down เนี่ยมันชัดกว่าแล้วก็เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็อยู่แถวโซนแนวรับแหละนะครับแต่ก็สัญญาณการฟื้นตัวก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักนะครับก็เดี๋ยวข้ามมาที่หุ้น แนะนำเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้มันก็หลายๆตัวมันก็เริ่มกลับมา เก็งกำไรได้แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือตัวของ GULF Energy นะครับ GULF ก็เป็นหุ้นที่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะลอยในช่วงที่ผ่านมาก็คือเป็นการเปิดแกลบ ขึ้นไปเนี่ยแล้วมาเกิด bearish divergence นะครับเราก็เลยคิดว่ามันต้องย่อแหละตอนนี้ก็ย่อมาถึงในโซนที่เราคิดว่าเป็นจุดในการกลับมาเล่นฝั่งซื้อได้ละนะครับก็คือมันปิดแกลบที่ประมาณ 46.25 ได้แล้วนะครับแต่เมื่อวานน่าเสียดายนิดนึงคือถ้าเกิดเมื่อวานเนี่ย candlestick มันปิดแบบ 47 อะไรเงี้ยหรือ 46.75 เนี่ย candlestick กลับตัวมันจะสวยกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าเริ่มโอเคละอย่างน้อยก็ลงมา SMA 20 ละปิดแกลบได้แล้วก็พอเล่นได้แล้วนะครับแนวรับ 46.5 stop loss ถ้าต่ำกว่า 45.25 เป้าหมายคือ 48 แล้วก็ 49 สำหรับตัวของ GULF นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ BH นะครับ BH ก็ลงมาปิดแกลบแล้วเหมือนกันนะครับนี่คือหุ้นที่มันแบบแข็งแกร่งนะครับในกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับที่เป็น invert head and shoulder มาช่วงก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ถอยลงมาปิดแกลบที่ 179 ละแล้วเราก็เห็นว่า candlestick เนี่ยก็เป็นเกิดแท่งกลับตัวด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องมองเป็นจังหวะย่อเพื่อขึ้นแหละสำหรับตัวของ BH นะครับแนวรับ 179 stop loss ถ้าต่ำกว่า 173 นะครับเป้าหมายคือ 187.5 แล้วก็ 190 สำหรับตัวของ BH นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว BTS นะครับก็เป็นตัวที่มีคำถามเข้ามาในช่วงต้นสัปดาห์กันเยอะเหมือนกันนะครับแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยผมก็ยังแบบเบรกไว้ก่อนเพราะว่า เรายังไม่เห็นการกลับตัวนะครับเพราะว่ามันเป็น sideway แหละแต่ตอนต้นสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่า มันเป็น candle เนี่ยแดงลงมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่อยากจะไปให้ซื้อ bet นะครับเพราะว่าซื้อ bet มันก็เสี่ยงเกินไปแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นว่าโอเค candle มันกลับตัวละซึ่ง candle กลับตัวแท่งนี้ก็ต้องถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าแท่งเขียวแท่งนี้แท่งเดียวเนี่ย กินแท่งแดงไปทั้ง3แท่งนะครับก็คือโมเมนตัมในแรงซื้อเนี่ยมันกลบแรงขายเนี่ยนะครับไปรวดเดียวเลย3แท่งอย่างนี้นะครับเราก็เลยมองว่าเป็นจังหวะในการเก็งกำไรละนะครับประกอบกับ Stochastic ด้วยที่มีการ ตัดขึ้นในเขตของ Oversold นะครับก็เลยคาดหวังว่า น่าจะเกิดรอบ Technical Rebound ขึ้นไปได้สำหรับ BTS นะครับคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้อที่กรอบล่างเนี่ยแต่มันก็ยังเล่นได้เพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราดูกรอบ sideway อย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่า กรอบบนเนี่ยกับกรอบล่างเนี่ย ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่ในการขึ้นไปเยอะกว่าที่ลงมาด้านล่างอยู่ดีก็แปลว่า risk reward ในการเล่นมันยังได้อยู่นะครับก็แถวประมาณ 3.46 3.5 ก็เป็นจังหวะซื้อได้แนวต้านหลักเนี่ยคือ 3.74 stop loss ถ้าต่ำกว่า 3.36 นะครับแล้วก็เป้าหมายย่อยเนี่ยประมาณช่วง 3.64 สำหรับตัวของ BTS นะครับก็สัญญาณบวกมาแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวของ XPG นะครับ XPG กับ BTS มันก็มีความคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นหุ้นที่แกว่งในกรอบของ Sideway นะครับเป็นการแกว่งในกรอบของ Sideway ซึ่ง XPG เนี่ยจะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือว่าด้านบนมันมี gap ตรงนี้อยู่ที่ 0.6 นะครับผมก็เลยคิดว่ากรอบบนเนี่ยผมใช้ 0.6 ที่เป็น gap ไปเลยแล้วกันนะครับก็ตรงนี้จะเป็น target ในการขึ้น ส่วนลงมาที่มันเหมือนกันก็คือลงมาที่กรอบล่างนะครับแล้วก็ยืนได้ไม่หลุดแล้วมี candle กลับตัวนะครับแล้วก็ตัวของ stochastic ก็มีการตัดขึ้นแต่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัดขึ้นในเขตของ oversold นะครับรอบที่แล้วเนี่ยตัดขึ้นในเขต oversold อันนี้ตัดขึ้นในเขต oversold อันนี้ตัดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เขต oversold แต่ก็โอเคแหละก็อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณบวกอ่อนๆเข้ามาอีกอย่างหนึ่งในตัว indicator นะครับแนวรับคือ 0.53 stop loss ถ้าต่ำกว่า 0.5 เป้าหมายก็อย่างที่พูดไปคือเราคาดหวังการปิด gap ที่ 0.6 สำหรับ XPG มาที่ตัวของ ONEE กันบ้างครับ ONEE ก็ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะภาพมันก็คงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือ มันค่อนข้างเป็นหุ้นที่แบบปรับตัวเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ดีขึ้น หลังจากที่มันไปเกิด divergence ในภาพใหญ่หน่อยที่ตรงนี้นะครับที่ไม่หลุดไม่ทำโลละ แล้วก็เริ่มฟื้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ฟื้นเกินเส้น SMA 20 ขึ้นไป แล้วตอนนี้ก็ถอยกลับมา SMA 20 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลุดลงไปนะครับแต่ตอนนี้กลับมายืนได้เนี่ยผมว่าท่าเนี่ยเราอาจจะเก็บไว้เล่นก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่าบางตัวมันเริ่มหลุด SMA 20 ถูกไหมครับถ้าตัวไหนหลุด SMA 20 ไปแต่ slope ยังเป็นบวกเนี่ยเราก็ยังต้องเก็บไว้ใน watch list ก่อนแล้วถ้าเกิดมันกลับมายืนใน SMA 20 ได้เนี่ยก็แปลว่ามันเริ่มกลับมาเป็น sideway up อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับก็คือ 2.34 stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.28 นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็ 2.5 แล้วก็ 2.6 สำหรับตัวของ ONEE นะครับก็เสริมนิดนึงแล้วกันว่าสมมติถ้าหุ้นหลุดเส้น 20 ลงไปเนี่ย แล้วมันพลิกกลับมายืนในเส้น 20 ได้เวลาซื้อเนี่ยให้ใช้ stop loss ที่ low ล่าสุดจุดที่มันหลุดลงไปนะครับเทคนิคนี้ผมว่าน่าจะได้เห็นมากขึ้นในช่วงถัดไป ถ้าเกิดภาพตลาดเนี่ยเริ่มฟื้นขึ้นมาจริงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ XO แล้วกันนะครับสำหรับ XO เนี่ย เกิด Golden Cross นะครับเส้น 20 กับเส้น 200 มีการ ตัดขึ้นมา แล้วก็นะครับ pattern เนี่ยมันเป็นลักษณะของ bull flag นะครับเป็น bull flag ก็คือขึ้นมา SMA 200 แล้วฟอร์มเป็น flag แล้วก็ break out ดังนั้นเราก็ต้องมองว่าเป็นการ break เพื่อจะขึ้นต่อนั่นเอง เป้าหมายคือ 19.4 แล้วก็ 20 บาท แนวรับ 18.6 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 18.1 สำหรับตัวของ XO นะครับ นี่ก็ครบทั้งหมดในหุ้นแนะนำแล้วนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นคำถามตัวของNovo นะครับดู Novo วันนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวของ Novo B80 นะครับ ก็เป็นตัวที่อาจจะลงมาค่อนข้างแรงนะในช่วงที่ผ่านมาก็คือ ราคาเนี่ยเปิด gap เนี่ยแล้วก็ไหลลงมาค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ยหลุด 2.1 ลงมา ตอนนี้ฟื้นนะครับฟื้น แต่ฟื้นไปเนี่ยนะครับมันไปติด SMA เนี่ยติด SMA 20 อยู่ ดังนั้นจุดตรงนี้เนี่ยผมว่ายังไม่ได้ confirm รอบของการฟื้นตัวนะครับผมอยากเห็นการย่อมารอบหนึ่งก่อนมากกว่า ถ้าย่อมารอบหนึ่งแล้วยก low เนี่ยแล้วค่อยฟื้นขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยจะสวยกว่าสำหรับตัวของ Novo B80 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยวันนี้ตัวของ ตัว Sanofi เนี่ยผมว่ากราฟอาจจะดูดีกว่านะครับคือ Sanofi เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว Sanofi 80 เนี่ยมันมีการเบรกตัวเส้น downtrend line ขึ้นไปละนะครับ ตรงนี้ก็มันอาจจะเลยจุดเบรกนิดนึงอาจจะมี pullback บ้างแหละแต่ตัวนี้จะเป็นการ pullback เพื่อขึ้นต่อที่ชัดเจนกว่าตัวของ Novo B80 นะครับไหนๆก็พูดแล้วก็เลยพูด2ตัวให้ดูคู่กันไปเลยนะครับ โอเคเราก็ไปดูคำถามอื่นๆนะครับก็DR ก็คือตัวนี้แหละนะครับSanofi 80 นะครับมาดูที่ PTGC บ้างนะครับสำหรับ PTGC ตอนนี้ก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับคีย์สำคัญนะครับช่วงนี้ดู SMA 20 นะครับถ้าหลุดก็ใจเย็นๆนะครับตอนนี้มันหลุด SMA 20 ลงมาถูกไหมครับเราก็อาจจะรอให้มันกลับไปยืนเหนือ SMA 20 ก่อนแล้วค่อยซื้อหรืออีกทีนึงคือรอลงมาแถว SMA 200 ค่อยเข้าซื้อสำหรับตัวของ PTTGC นะครับ ส่วนตัวของ i2 ผมว่า น่าเล่นเหมือนกันนะครับคือเล่นด้วย risk reward เนี่ยน่าจะคุ้มนะครับสมมุติซื้อ 0.83 เนี่ยเป้าหมายปิด gap ที่ 1.04 ถ้าลงมาต่ำกว่า 0.77 ก็เป็นจุด stop loss ไปสำหรับ i2 นะครับก็เหมาะคนที่รับความเสี่ยงได้สูงแล้วก็มีวินัยในการ stop loss นะครับจะเห็นว่าหุ้นที่ใกล้ๆ low เนี่ยส่วนใหญ่เราจะคุยว่าให้คนที่มีวินัยในการ stop loss เนี่ยเล่นนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ CPO นะครับ CPO ก็หลุด up trend ลงมานะครับทำให้ภาพตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่าให้มันหลุดตรงนี้ลงไปต่อถ้าหลุดตรงนี้ลงไปต่ออาจจะแย่เลยนะครับถ้าให้ดีควรจะต้องฟื้นให้เร็วแล้วกลับไปยืน up trend ให้เร็วเพื่อให้มันเป็นการแบบเกิด false break นะครับดังนั้นถ้ามีทุนอยู่ 45.75 เนี่ยถ้ามัน rebound หน่อยก็อาจจะออกก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัวของ CPO ส่วนตัวของ KCG นะครับคือผมก็เล็งอยู่เหมือนกันแหละว่าจะหยิบมาเป็นหุ้นแนะนำดีไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตรงนี้นะครับจุดที่มันเบรกไปของเส้น downtrend เนี่ยที่มันเบรกเส้น200ไปเนี่ยเวลามันถอยมาตรงนี้มันก็เป็นแนวรับแหละนะครับแต่ผมคิดไปคิดมาเนี่ยผมก็คิดว่า candle มันยังแดงยาวอยู่ผมเลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะครับคือช่วงนี้จะเห็นว่าเวลาเจอ candle แดงยาวเราอาจจะไม่รีบมากเราอาจจะรอดูก่อนว่าถ้าเกิด candle กลับตัวตรงนี้ค่อยซื้อสำหรับตัวของ KCG นะครับ มาที่ตัวของ SCC นะครับ SCC เนี่ย SCC ตอนนี้เนี่ยมันก็ราคาเนี่ยก็อยู่ในโซนค่อนข้างสูงแหละแต่ถ้าคุยกันว่า SMA 20 มันเป็นแนวรับจริงๆก็ตรงนี้ก็แถวเป็นโซนของแนวรับแล้วล่ะ แต่ประเด็นคือเวลาราคามันอยู่ในจุดที่มันสูงมากๆเนี่ยมันก็ แถว SMA 20 ก็ต้องระวังนิดนึงเหมือนกันว่าถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยมันก็เปิด downside ด้านล่างเหมือนกันนะครับคือตัว SCC เนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ SMA 20 เนี่ยเป็นหลักผมอาจจะมองเป็นแบบนี้เลยว่า ถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยมันไม่ควรหลุด SMA 20 หรือตรงข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วมองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไป 208 เนี่ยค่อยไปเล่นตามสำหรับตัว SCC นะครับก็รอเบรกด้านบนแล้วก็ใช้ด้านล่างเนี่ยเป็น stop มากกว่าสำหรับตัว SCC นะครับ มาที่ตัวของ B Grim นะครับ B Grim จะเห็นว่าตอนนี้มันหลุด SMA 20 ลงมาก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลุด up trend ลงมาด้วยนะครับคือตอนนี้หุ้นที่มันหลุด SMA 20 หลุด up trend ลงมาเนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบรอลุ้นแหละว่ามันจะกลับมายืนได้เร็วหรือเปล่านะครับถ้ามันกลับมายืนได้เร็วเนี่ยมันก็จะเป็นการหลุดหลอกแต่ถ้าเกิดมันกลับมายืนได้ไม่เร็วเนี่ยมันก็เสีย แนวโน้มนะครับมันก็เสียแนวโน้ม มาที่ตัวเอราวัณนะครับทุน 2.7 ขายก่อนหรือว่าจะถือต่อดีนะครับโอ้ทุน 2.7 นี่สูงสูงมากเหมือนกันนะครับคือจริงผมก็อยากให้ขายก่อนมากกว่าแหละเพราะว่าผมคิดว่าอย่างน้อยอาจจะเห็นการลงมาปิด gap ที่ 2.5 นะครับแล้ว 2.7 ก็เป็นราคาที่ลอยอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าไม่น่าซื้อนะครับPR9 นะครับเข้าถัวดีไหมก็อาจจะไม่เหมาะกับการถัวนะครับเพราะว่าเทรนด์มันเสียจะเห็นว่า SMA 200 เนี่ย1รอบ2รอบ3รอบไม่หลุดเนี่ยแล้วมันอยู่ดีมันหลุดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมองว่าภาพใหญ่มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเวลาเราเริ่มกังวลกับภาพใหญ่ว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่จังหวะในการถัวสำหรับตัวของ PR9 นะครับก็พยายามแบบ rebound แล้วก็ออกมาดูก่อนเฉยๆแล้วกันนะครับหลุด SMA 200 เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โอเคมาที่ BAM นะครับ BAM ก็ขึ้นไปค่อนข้างเยอะแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะพักนานกว่ารอบอื่นนะครับคือรอบอื่นเนี่ยตอนนั้นมันเกิด Golden Cross นะครับเวลามันพักเนี่ยจะเห็นว่าไม่หลุด SMA 20 ไม่หลุด SMA 20 แต่ล่าสุดหลุด SMA 20 ไปแล้วก็แปลว่าเราไม่ควรจะรีบเล่นในตัวของ BAM ก็ปล่อยให้มันพักลงมาก่อนนะครับ QH นะครับทุน 1.3 นะครับขายออกก่อนไหมนะครับทุนประมาณนี้นะครับก็คือน่าจะซื้อ SMA 20 รอบที่แล้วแถวนี้นะครับ rebound ขึ้นตอนนี้ถอยกลับลงมานะครับ ทุน 1.3 ก็ยังกำไรอยู่นะครับผมว่าถ้า rebound หน่อยนึงเนี่ยประมาณ 1.4 1.42 ก็อาจจะขายออกก่อนสำหรับตัว QH ก็ได้เพราะว่ามันก็ let profit run ยากแล้วแหละเพราะมันหลุด SMA 20 ลงมานะครับ มาที่ตัวของ Home Pro นะครับ Home Pro เนี่ยจริงๆก็พอเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่า SMA 20 เนี่ยมันก็กำลังจะกลับมายืนแต่ที่ผมอาจจะไม่ได้ อาจจะแบบจุดติดอยู่นิดนึงว่าแบบไม่ได้แบบ bullish มากก็คือว่า Slope เนี่ยเราเห็นว่า slope เนี่ย มันเริ่มพลิกเป็นลงนิดนึงเราลองเปรียบเทียบกับ ONEE ที่เราบอกว่ากลับยืน SMA 20 ให้ซื้อแต่จะเห็นว่าตรงนี้ slope มันเป็นเชิงบวก แต่ตัวของ Home Pro เนี่ย slope มันเป็นเชิงลบนะครับคือถามว่าพอเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้แหละสำหรับ Home Pro แต่ว่ามันก็มีจุดแบบติดติดนิดนึงนะครับ ไปที่ตัวของมีนานะครับสำหรับตัวนี้ก็ คงให้ภาพเป็น sideway มากกว่านะครับก็กรอบแนวรับก็ 0.88 แนวต้านก็ 0.96 0.97 สำหรับตัวของมีนานะครับ SCGP นะครับอันนี้ก็อย่าพึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าหลุด up trend ลงมานะครับก็ยังไม่มีอะไรให้รีบเข้าไปเล่นนะครับก็รอจังหวะไปก่อนนะครับ SC เราคุยไปแล้วนะครับ มาSCC เราคุยไปแล้วนะครับมาที่ SC เนี่ย SC ตัวนี้ยังถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ายังไม่หลุดเส้น SMA 20นะถ้ามีทุน 1.8 เนี่ยก็อาจจะยังพอถือได้อยู่นะครับก็ใช้ทุนแหละเป็นจุด trailing stop ไปเลยถ้าไม่หลุดก็ถือได้แต่ถ้าเกิดหลุดเมื่อไหร่เราก็ขายสำหรับตัวของ SC Asset นะครับGC คุยไปแล้วนะครับ AWC แล้วกัน AWC เนี่ย ก็ตัวนี้ถือว่าย่อน้อยมากนะครับคือย่อมาไม่ถึงเส้น SMA 20 ดังนั้นตัวที่มันย่อน้อยเราก็ไม่อยากให้ไปไล่ตามนะครับก็รอไปก่อนนะครับ TKN cut loss ที่จุดไหนได้นะครับก็ cut ตรงนี้แหละนะครับถ้าหลุด low ต่ำกว่า 5.65 ก็ผิดนะครับก็คือต้อง stop loss สำหรับ TKN ส่วนตัวของ True เนี่ยอาจจะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะให้ภาพเป็น sideway ว่าโอเคตรงนี้คือแนวรับหลักแล้วก็เส้น200คือแนวต้านหลักตอนนี้อาจจะเริ่มเห็นว่าโอเคเริ่มมีการยก low อย่างเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วถ้าเราซื้อเราก็ซื้อประมาณเนี้ย 10.9 stop loss ถ้าต่ำกว่า 10.6 นะครับส่วนเป้าหมายคือ SMA 200 ที่ 11.6 สำหรับตัวของ True บ้านปูนะครับบ้านปูก็เราคุยไปตอนต้นสัปดาห์ว่า SMA 20 เนี่ยเราจะรอเล็งจังหวะซื้อแต่เราก็มีการ remark ไว้แล้วว่าคือเรามองภาพตลาดไม่ค่อยดีเราก็บอกอยากเห็นว่า มันมี candle กลับตัวก่อนเถอะนะครับเราค่อยซื้อก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบมากจะเห็นว่า candle เนี่ย2วันที่ผ่านมาก็ไม่มี candle กลับตัวเลยนะครับดังนั้นก็รอก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะให้มี candle กลับตัวก่อนสำหรับตัวของบ้านปู ส่วนตัวของ M นะครับตอนนี้ก็ย่อลงมาก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับก็รอใกล้ SMA 20 ประมาณใกล้ๆตรง 23 บาทนะครับทุน 28 short against port ตรงไหนมันก็ต้อง short ตอนนี้มันแบบสูงๆมากกว่าตรงนี้ก็อาจจะ short ไม่ได้นะครับสำหรับตัวของ M โอเคเวลาเราจะหมดละนะครับก็มาที่ SISB นะครับแนวโน้มคงเป็น sideway มากกว่านะครับก็กรอบก็ประมาณนี้เลยนะครับแนวรับล่างก็ 14.7 แล้วก็แนวต้านด้านบนก็ 16.3 นะครับ ขออีก 2 ตัวแล้วกันนะครับ Medis ก็ ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะจะเห็นว่าเส้น SMA 20 เนี่ยก็หลุด หรือว่าเราตีเส้น up trend line เนี่ยก็หลุด ดังนั้นพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบมากนะครับ ก็รอจังหวะให้มันทำฐานไปก่อน ส่วน JMT อย่างเงี้ยเราจะรอเล็งนะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดหุ้นเหมือนหลุด SMA 20 เนี่ยเราก็รอทำฐานไปเลย แต่ถ้าตัวไหนไม่หลุดเนี่ย อันนี้เราก็จะรอเล็งไว้หน่อยว่าถ้าแถว SMA 20 เนี่ยมี candle ในการกลับตัวเนี่ยก็จะเป็นจังหวะเข้าเล่นแบบ sideway up ได้สำหรับตัวของ JMT นะครับ ก็ในภาพรวมจะเห็นว่า วันนี้นะครับหุ้นหลาย ๆ ตัวมันก็เริ่มเข้าโซนซื้อมากขึ้น เพราะว่าตัวที่มันลอยก็เริ่มกลับ SMA 20 ละ ถ้าตัวไหนหลุดรอไปเลยไม่ต้องรีบนะครับ ตัวไหนลงมาใกล้ๆ SMA 20 ละ รอ candle กลับตัวนิดนึงก็ได้แล้วค่อยๆเข้าซื้อนะครับ ก็จะปลอดภัยมากกว่า แต่แถวนี้ก็เริ่มเป็นจุดที่น่าจะเก็งกำไรได้ง่ายขึ้นละนะครับ เราก็เบรกมาประมาณสัปดาห์กว่าๆละนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มกลับมาบูเล็กๆบ้างละในการรอสัญญาณการกลับตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็น่าจบประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ